นาทีประทับใจเวียร์ปาดน้ำตาโอบกอดวิกกี้เต้นรำบรรจงจูบเจ้าสาวเบาๆงานวิวาห์พิธีไทยของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเวียร์วิกกี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผ่านพ้นไปแล้วท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่าย สำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงบ่าย เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับได้ทำการเปลี่ยนชุดใหม่ โดยวิกกี้เจ้าสาวสวยออร่าในชุดราตรีสีขาวเว้าอกเซ็กซี่ ทางด้านเจ้าบ่าวเวียร์เองนั้นครับมาในชุดสูทสีขาวยืนเคียงคู่กันคอยต้อนรับแขกด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุขและภายในพิธีฉลองมงคลสมรสเวียร์วิกกี้นั้นครับยังได้โชว์โมเมนต์สุดหวานต่อหน้าแขกที่มาเป็นสักขีพยานในความรักครั้งนี้ด้วยการโอบกอดเต้นรำเบาๆในเพลง Wonderful Tonight โดยนาทีที่เวียร์นั้นจูงมือเจ้าสาววิกกี้ออกมาด้วยความตื้นตัน ทำให้หนุ่มเวียร์นะครับถึงกับน้ำตาคลอ และต้องใช้มือปาดน้ำตาแห่งความสุขในครั้งนี้จากนั้นเวียร์นะครับโอบกอดวิกกี้เต้นรำกันก่อนบรรจงจูบเจ้าสาวเบาๆช็อตนี้นะครับทำเอาแขกในงานที่เป็นสักขีพยานรัก ต่างก็ยิ้มกันแก้มปริและร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่